สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Es Biz เนื้อหาทางธุรกิจดีๆสำหรับคุณค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับหัวข้อที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในโลกธุรกิจค่ะ นั่นก็คือการวิเคราะห์ทางการเงิน ไม่ว่าคุณจะเป็นนักลงทุน ผู้บริหารธุรกิจ หรือผู้ที่สนใจในการจัดการการเงิน การวิเคราะห์ทางการเงินเป็นสิ่งที่คุณไม่ควรมองข้าม เพราะนั่นช่วยให้เราเข้าใจถึงสถานการณ์การเงินขององค์กรหรือธุรกิจ เพื่อการตัดสินใจที่มีข้อมูลสนับสนุนค่ะ ในวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับแนวความคิดพื้นฐานเกี่ยวกับการวิเคราะห์ทางการเงิน รวมถึงตัวชี้วัดสำคัญค่ะ นอกจากนี้เรายังมีตัวอย่างจริงและเคล็ดลับ การวิเคราะห์เหล่านี้ไปใช้ในการตัดสินใจทางธุรกิจด้วยนะคะ และหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ข้อแรกก็คือความหมายของงบการเงินค่ะ และ สอง องค์ประกอบของงบการเงินค่ะ งบการเงินคือรายงานทางบัญชีที่แสดงเป็นตัวเลขที่กิจการจัดทำขึ้นมาในรอบระยะเวลาบัญชี เพื่อรายงานให้แก่เจ้าของกิจการหรือบุคคลทั่วไปที่ต้องการทราบถึงฐานะการเงินและผลการดำเนินงานของกิจการในรอบระยะบัญชีที่ผ่านมา ซึ่งสามารถแบ่งองค์ประกอบของงบการเงินเป็นสองส่วนได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง องค์ประกอบของฐานะการเงิน ซึ่งได้แก่ สินทรัพย์ หนี้สิน และส่วนของเจ้าของค่ะ ซึ่งนี้เรียกว่างบแสดงฐานะการเงิน สอง คือองค์ประกอบของการดำเนินงาน ได้แก่ รายได้ และค่าใช้จ่าย ซึ่งเราเรียกว่างบกำไรขาดทุนค่ะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้ความหมายของงบการเงิน และองค์ประกอบของงบการเงินกันนะคะ สินทรัพย์ คือทรัพยากรเชิงเศรษฐกิจในปัจจุบัน ที่กิจการควบคุม ซึ่งเป็นผลของเหตุการณ์ในอดีต ทรัพยากรทางเศรษฐกิจในปัจจุบัน คือสิทธิของกิจการที่มีความเป็นไปได้ในการใช้ทรัพยากรนั้นในการสร้างประโยชน์เชิงเศรษฐกิจค่ะ และเรายังสามารถแบ่งประเภทของสินทรัพย์ออกมาเป็นสองประเภทด้วยนะคะ อย่างแรกคือสินทรัพย์หมุนเวียน และสอง สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนค่ะ สำหรับตัวอย่างสินทรัพย์หมุนเวียนนะคะ เช่น เงินสด เงินฝากธนาคาร สินค้าคงเหลือ วัสดุสิ้นเปลือง ลูกหนี้การค้า ค่าใช้จ่ายล่วงหน้า และรายได้ค้างรับค่ะ สำหรับสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน ก็คือสินทรัพย์ที่คาดว่าจะได้รับประโยชน์ หรือขาย หรือใช้หมดไปเกินกว่าระยะเวลา สิบสอง เดือน ซึ่งสินทรัพย์เนี่ยจะมีลักษณะคงทน ถาวร ซึ่งอายุการใช้งานจะเกินกว่า หนึ่ง ปีขึ้นไปค่ะ โดยที่สินทรัพย์หมุนเวียนนั้นก็จะแบ่งย่อยออกอีกนะคะ คือเป็นสินทรัพย์ที่มีตัวตนและไม่มีตัวตนค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ สินทรัพย์ที่มีตัวตนก็เช่น ที่ดิน อุปกรณ์ อาคาร ยานพาหนะเป็นต้นค่ะ ส่วนสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตนก็อย่างเช่น ลิขสิทธิ์ เครื่องหมายการค้า สิทธิบัตร หรือว่าความนิยมเป็นต้นค่ะ หนี้สินคือภาระผูกพันในปัจจุบันของกิจการ ซึ่งเป็นผลของเหตุการณ์ในอดีต โดยการชำระภาระผูกพันนั้น คาดว่าจะส่งผลให้กิจการสูญเสียทรัพยากรที่มีประโยชน์เชิงเศรษฐกิจค่ะ ตัวอย่าง วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจการกู้ยืมเงินจากธนาคาร เอ บี ซี จำนวน หนึ่งแสน บาท ทำให้กิจการมีหนี้สินจากการกู้ยืมดังกล่าว ซึ่งจะส่งผลให้กิจการโอนทรัพยากรที่มีประโยชน์ทางเศรษฐกิจในอนาคต หรือว่าสินทรัพย์นั่นเองค่ะ ไปใช้ในการชำระหนี้นะคะ ซึ่งกิจการจะต้องโอนเงินสด หรือทรัพยากรที่มีประโยชน์เชิงเศรษฐกิจในการชำระหนี้ในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นค่ะ ซึ่งประเภทของหนี้สินก็ยังสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภท ได้แก่ หนี้สินหมุนเวียน และหนี้สินไม่หมุนเวียน โดยที่เราจะแบ่งแยกด้วยการคาดว่าจะต้องชำระภายใน สิบสอง เดือน หรือในรอบระยะเวลาดำเนินงานตามปกติของกิจการหรือไม่นะคะ หนี้สินหมุนเวียน คือหนี้สินที่กิจการคาดว่าจะต้องชำระภายใน สิบสอง เดือน หรือภายในกรอบระยะเวลาดำเนินงานตามปกติ ยกตัวอย่างเช่น เงินเบิกเกินบัญชี การเบิกเงินจากธนาคารเกินกว่าที่กิจการได้ฝากไว้ เจ้าหนี้การค้า คือเงินที่เกิดจากการซื้อสินค้าหรือเป็นเงินเชื่อ เพื่อใช้ในการดำเนินงานโดยปกติของกิจการ ค่าใช้จ่ายค้างจ่าย คือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในรอบระยะเวลาบัญชี รายได้รอการตัดบัญชี หรือรายได้รับล่วงหน้า ก็คือรายได้ที่กิจการได้รับจากลูกค้าแล้ว แต่กิจการยังไม่ได้ส่งมอบสินค้า หรือว่าบริการให้แก่ลูกค้า เงินปันผลค้างจ่าย คือเงินปันผลที่กิจการประกาศจ่ายแล้ว แต่ยังไม่ได้จ่ายเงินให้แก่ผู้ถือหุ้น เงินกู้ เงินกู้ยืมระยะสั้น เงินกู้ยืมจากสถาบันการเงินที่มีกำหนดชำระภายในระยะเวลา สิบสอง เดือน ภาษีเงินได้ค้างจ่าย คือภาษีเงินได้สำหรับรอบระยะเวลาบัญชีของกิจการ แต่กิจการยังไม่ได้นำส่งภาษีให้แก่สรรพากรค่ะ หนี้สินไม่หมุนเวียน คือหนี้สินที่มีระยะเวลาในการชำระเกินกว่า สิบสอง เดือน หรือนานกว่าหนึ่งรอบระยะเวลาการดำเนินงานตามปกติของกิจการ ซึ่งได้แก่เงินกู้ยืมระยะยาว คือเงินกู้ยืมของกิจการที่มีกำหนดชำระเกินกว่า สิบสอง เดือน โดยนับจากวันที่ในงบแสดงฐานะการเงิน ทั้งนี้ กิจการมีการแสดงเงินกู้ยืมระยะยาวด้วย ยอดสุทธิจากจำนวนที่ครบกำหนดชำระภายใน สิบสอง เดือน ซึ่งเรียกว่าเงินกู้ ซึ่งเรียกว่าเงินกู้ยืมระยะยาว จากส่วนที่กำหนดชำระภายในหนึ่งปี หุ้นกู้ คือตราสารหนี้ที่กิจการเป็นผู้ออก ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อการจัดหาเงินทุน โดยกิจการนำไปจำหน่ายให้แก่ประชาชน หุ้นกู้เป็นวิธีการจัดหารูปแบบทุนอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ โดยกิจการกำหนดราคาหุ้นกู้ อัตราดอกเบี้ย และระยะเวลาจ่ายคืนค่ะ ส่วนของเจ้าของ ส่วนของเจ้าของก็คือ อ่า หรือส่วนของผู้ถือหุ้น คือส่วนได้ส่วนเสียในทรัพย์สิน ในทรัพย์สินของกิจการสุทธิ เมื่อนำทรัพย์สินรวมหักกับหนี้สินแล้ว ส่วนของผู้ถือหุ้นโดยทั่วไปนะคะ ประกอบด้วย หนึ่ง ทุนเรือนหุ้น สอง กำไรสะสม สาม องค์ประกอบส่วนอื่นของส่วนผู้ถือหุ้น ซึ่งส่วนของเจ้าของนี้นะคะ ก็ในแต่ละรูปแบบการจัดตั้งกิจการเนี้ยจะแตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างเช่นเจ้าของรายเดียวก็จะเรียกว่าส่วนทุน ห้างหุ้นส่วนก็จะเรียกว่าส่วนของผู้เป็นหุ้นส่วน บริษัทก็คือส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ เราจะมาลงรายละเอียดเรื่องของเรื่องของส่วนของเจ้าของใน อี พี ถัดไปนะคะ และนั่นก็คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ค่ะ หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และประโยชน์จากการวิเคราะห์ทางการเงินที่เราได้นำเสนอในวิดีโอนี้นะคะ ถ้าหากคุณชื่นชอบเนื้อหา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆ และถ้าคุณคิดว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรู้จักด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับช่อง Es Biz เนื้อหาทางธุรกิจดีๆสำหรับคุณ สวัสดีค่ะ